ใส่ตะกร้าใส่กันลายตรวจเช็คเรียบร้อยรอส่งมอบลูกค้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณพี่ดอกรักมากๆนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับแต่ว่า มาซื้อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ คุณพี่ดอกรักนะครับคันนี้ลูกค้าก็ โอนมาเต็มจำนวนแล้วนะครับผมนะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กราคาโปรโมชั่นนะครับผมนะ คันนี้ลูกค้าจะมารับเองนะวันที่4นะแต่ว่าลูกค้าโอนมานะครับโอนมาเต็มจำนวนเลยนะครับสำหรับราคา โปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับก็ จะหมดพรุ่งนี้นะฮะสำหรับราคาพิเศษนะฮะ ลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะฮะปกตินี่ 47,900 นะฮะแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่ 46,900 บาทนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีแดงนะของพี่ดอกรักเลยนะครับแล้วก็ สีน้ำเงินนะครับสีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ มีให้เลือกอยู่สีนะครับแต่ว่า คันนี้คุณพี่แกบอกว่าอยากได้สีแดงนะก็เลยจัดให้นะครับแล้วก็ คุณพี่แกก็ใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะตะกร้าหน้านี่ใบละ206 บาทนะครับส่วนกันลาย141 บาทนะครับส่วนราคารถ 46,900 นะของแถมมีหมวกกันน็อก2ใบนะแต่ว่าคุณพี่แกไม่เอานะก็เปลี่ยนเป็นตะกร้ากันลายนะครับผมนะ สวยมากนะครับสีแดงตัวนี้ผมว่าสวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทน สีแดงนะสีแดงนี่สวยเลยนะฮะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะคุณพี่ดอกรักแกว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ2024 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะฮะสำหรับลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับ ก็อุบลมาบุรีรัมย์ก็ประมาณ200กว่าโลนะฮะ คันนี้ก็ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบลูกค้านะฮะรอลูกค้ามารับรถวันที่4นะฮะส่วนวันนี้วันที่30 สิงหานะฮะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะวันที่31ก็ ราคาเงินสดยังลดให้อีก 1,000 บาทนะครับเหลือ 46,900 นะครับปกติ 47,900 นะฮะแต่ว่าตอนนี้เหลือ 46,900 นะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะครับเนี่ยอันนี้ก็อุ่นเครื่องรอส่งมอบลูกค้านะครับ ของคุณพี่ดอกรักนี่รถผลิตวันที่ 4 กรกฎาคมนะฮะ2567 นะครับวันนี้ก็วันที่ 30 สิงหานะฮะก็ผลิตได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมนะฮะ ลูกค้าก็ซื้อแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับแล้วก็สีแดงเงาข้างหน้านะฮะตัวนี้ก็ใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะฮะกันลาย141 บาทนะฮะใส่แล้วก็สวยนะฮะเป็นรถครอบครัวนะฮะเวลาเราใส่ของใส่อะไรนี่จะไม่ลายนะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีสตาร์ทมือด้วยแล้วก็สตาร์ทเท้าด้วยนะฮะ อันนี้ก็ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับตัวสีดำไม่ต้องนับตัวสีขาวนะฮะขับครั้งแรกก็ขับได้ 1,000 กิโลให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะสำหรับเวฟ110ถังใหญ่มากนะครับ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ หมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะนี่ฮะประหยัดมากนะครับ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นประหยัดน้ำมันแนะนำเวฟ110เลยประหยัดมากนะครับ อันนี้ก็ราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 46,400 นะครับ แต่ว่าราคาปกติ 47,900 นะฮะแต่ว่าตอนนี้ของเราลดอีก1,000เหลือ 46,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะราคานี้โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือไม่เกิน 45 วันนะฮะ ตัว 2024 นะจะไม่มีของแถมมานะฮะไม่ต้องไปหาไขควงกับบล็อกหัวเทียนนะฮะ Honda เขาไม่ได้แถมมาแล้วนะครับผมนะเขาอยากให้เราเอารถมาตรวจเช็คตามศูนย์นะครับผมนะเพราะว่าตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ สีแดงนี่สวยมากนะครับ นี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงาตัดด้วยสีแดงด้านนะครับอันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ฮะเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับ ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับผมนะ ส่วนหัวฉีดก็ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับออกใบเสร็จให้ลูกค้าเรียบร้อยนะเพราะว่าลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะครับผมนะ คันนี้ก็เป็นของคุณพี่ดอกรักนะที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะมาซื้อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผมนะฮะ คันนี้ลูกค้าก็โอนเงินมานะฮะให้ทางเราตรวจเช็คแล้วก็ออกใบเสร็จรอนะลูกค้ามารับรถวันที่4นะเพราะว่าโปรโมชั่นของเราก็ หมดพรุ่งนี้นะสำหรับท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นเวฟ110ราคาลดพิเศษนะฮะปกติ 47,900 เหลือ 46,900 ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังเงินสด 46,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ราคานี้ถูกมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ดอกรักมากๆนะครับสวัสดีครับ